มาเยือนจังหวัดกระบี่ก็ต้องมาที่นี่นะครับ ที่อำเภออ่าวลึก พูดถึงอ่าวลึกก็ต้องมาที่ อุทยานชาติธารโบกขรณี อยู่ในอ่าวลึกครับอำเภออ่าวลึก สัญลักษณ์คือผีหัวโตถ้ำผีหัวโต จุดเด่นมีหลายอย่างครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู วันนี้มาชมตัวน้ำตกธารโบกขรณี มีการจัดวางสิ่งก่อสร้างต่างตามแบบ site plan ที่ดีครับ มีการแบ่งโซนที่ดี มีศูนย์บริการท่องเที่ยวที่มีความพร้อมในการให้บริการมีเจ้าหน้าที่พร้อมครับ เสน่ห์ของธารโบกขรณีคือการจัดการที่เรียกว่า low carbon tourism ครับจะมีโปรแกรมที่เรียกว่าขยะคืนถิ่นแล้วก็ถ้าจะไปเที่ยวเกาะห้องก็ต้องใช้ปิ่นโตนะครับ จะได้ลดขยะ ครับ นี่คือศูนย์บริการท่องเที่ยวที่ได้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนักเที่ยวที่มาที่ธารโบกขรณีก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาวางแผนการท่องเที่ยวได้ที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่ นะครับโปรแกรมการท่องเที่ยวที่ใช้ปิ่นโตนะครับลดขยะ ในศูนย์ท่องเที่ยวจะมีจุดเด่นของอุทยานชาติ ตั้งแต่เรื่องของตัวน้ำตกธารโบกขรณีถ้ำผีหัวโตถ้ำลอดนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับ จุดเด่นอีกจุดเด่นนึงคือที่เรียกว่าเกาะห้องนะครับ เป็นหน่วยพิทักษ์ที่นักท่องเที่ยวนิยมไปที่จุดชมวิว 360 องศา บนภูเขาที่เกาะห้องครับ เกาะห้องที่มาของเกาะห้องคือจะมีอ่าวอ่าวหนึ่งที่เว้าเข้าไปในภูเขาหินปูน นะครับมาที่นี่ก็มาวางแผนการท่องเที่ยวแล้วก็ติดต่อการท่องเที่ยวทางเรือนะครับ ไปเที่ยวได้ นี่คือสิ่งดีๆของอุทยานชาติธารโบกขรณี ซึ่งเป็นอุทยานชาติที่ได้มาตรฐานในการพัฒนาการท่องเที่ยว มาที่น้ำตกธารโบกขรณีเนี่ย ก็ต้องมาเดินชมความงามความจริงบริเวณนี้จะเป็น สถานที่ซึ่งมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เคยเสด็จพระราชดำเนิน มาประทับ ชมความงามที่นี่นะครับ ความพร้อมที่นี่ก็เป็นหนึ่งในอุทยานชาติสีเขียวนะครับ ที่มีความพร้อมทั้งเรื่องการรักษาความปลอดภัย นะครับ ห้องน้ำ ของคนทุกวัยนะครับ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์เส้นทางเดินชมธรรมชาติให้เรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ น้ำตกที่มาจากเขาหินปูน มาธารโบกขรณีก็ต้องมาเดินชมความงามนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันด้วยกัน สัญลักษณ์ของธารโบกขรณีคือรูปปั้นของผีหัวโตจำลองมาจากถ้ำผีหัวโต อยากเห็น ภาพเขียน ในผนังถ้ำก็ต้องไปที่ถ้ำผีหัวโต ซึ่งไปทางเรือครับ ก็ติดต่อเช่าเรือไป ถ้าสนใจในการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความประวัติความเป็นมานี่มีเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวที่มีประสบการณ์และความรู้นะครับพาเดินชม สิ่งวันนี้เรารับเกียรติจากศูนย์จากหัวหน้าศูนย์บริการท่องเที่ยวเนี่ยพาชมความงามของธารโบกขรณี เสียค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวเป็นการบำรุงรักษาสถานที่ถ้าสนใจเรียนรู้เนี่ยเจ้าหน้าที่จะพามาบรรยายตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ธารโบกขรณีครับสระธารโบกขรณีจะเรียกว่าสระธารโบกก็ได้น้ำตกธารโบกก็ได้ครับแล้วแต่จะเลย ก็จะเรียนรู้เรื่องราวที่พันไม้อย่างตรงนี้ก็เป็นต้น ค้างคาวดำ ช่วงนี้น้ำอาจจะขุ่นไปนิดนึงเพราะมาเดือนตุลาซึ่งหลังฝนตกแต่ปกติแล้วน้ำจากเขาหินปูนเนี่ยจะใสครับแต่ต้นน้ำลำธารที่มาจาก ด้านนอกของอุทยานแห่งชาติที่มาเป็นต้นน้ำของน้ำตกธารโบกขรณีเนี่ย มันผ่าน พื้นที่เกษตรกรรมนะครับทำให้น้ำอาจจะขุ่นอยู่บ้าง เส้นทางเดินชมธารโบกขรณีก็เป็นบอร์ดวอล์กนะครับเส้นทางมาตรฐาน ฟังเสียงน้ำตกสู้ซ่าสู้ซ่านะครับ โอ้ สดชื่นครับ ประวัติศาสตร์ที่นี่นะครับมีพระปรมาภิไธยของรัชกาลที่ 9 มีต้นไม้ทรงปลูก หนาแล้วครับ นับเป็นประวัติ ที่แสดงเห็นความสำคัญของพื้นที่แห่งนี้ นักท่องเที่ยวสนใจต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีภูพร มีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับที่สนใจเข้าไปเที่ยวชมที่นี่ ก็จะมีป้ายสื่อความหมายตามรูปแบบของอุทยานแห่งชาตินะครับ ภูพร นี่แหละครับคือสระธารโบกขรณี ที่ผุดมาจากลำธารใต้เทือกเขาหินปูนด้านหน้า เป็นถ้ำนะครับ ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นถ้ำธารโบกขรณีบางคนก็เรียกเป็นน้ำตกธารโบกขรณีบางคนก็เรียกว่าเป็นสระธารโบกขรณีครับ โอ้น้ำลึกครับต้องระวัง มาที่นี่เจอสัตว์ป่าครับเป็นลิงเสน ลิงเหล่านี้ เป็นลิงธรรมชาตินะครับไม่ควรให้มีการให้อาหารเดี๋ยวเขาจะเคยตัวหน้าที่เขาคือการรักษาสมดุลของธรรมชาติอยู่ในป่าธรรมชาติ เป็นลิงโลกเก่า ลิงไม่มีหาง ลิงเสน ก็ต้องระวังครับ อย่าไปรังแกเขา อย่าไปให้อาหารเขา เขามีอาหารกินตามธรรมชาติอยู่แล้ว โอ้ มีการจัดการ เรื่องการรักษาความสะอาดถังขยะ เป็นไปตามมาตรฐาน มีห้องน้ำห้องสุขาที่สะอาดสะอ้าน สมแล้วครับที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของความเป็น อุทยานสีเขียว แล้วก็เป็นเรื่องมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมส่วนสำคัญ ของนักท่องเที่ยวคือ ร้านอาหาร ด้านข้างๆของศูนย์บริการท่องเที่ยว ก็มีลานเปิดโล่งนะครับ และก็จะมีร้านอาหาร ที่สะอาดสะอ้าน ครับ ที่เห็นเนี่ยห้องน้ำนะครับ ไม่ใช่ศูนย์บริการท่องเที่ยวจะต้องบอกว่า ทางธารโบกขรณีเนี่ย มีการสื่อความหมายในทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการท่องเที่ยวที่ทำการบ้านพัก และห้องน้ำศาลาต่างๆ ครับ น้ำจาก ธารโบกขรณีเนี่ยสระธารโบกขรณีเนี่ยมาจากถ้ำนะครับ ซึ่งมีแหล่งกำเนิดต้นน้ำมาจากเทือกเขาหินปูน ที่อยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นการรักษาป่าให้มีความสมบูรณ์ รักษาต้นน้ำลำธารไว้ก็จะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่ทำให้มีน้ำใสไหลเย็นตลอดทั้งปี ที่เห็นด้านหน้าคือ ถ้ำ ธารโบกขรณี ก็จะบอกว่าถ้ามาจังหวัดกระบี่ธารโบกขรณีก็เป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวควรจะมาเยี่ยมเยือนครับ สำหรับวันนี้โค้ชมีขอจากลาไปด้วย ภาพสวยๆของป่าของอุทยานชาติธารโบกขรณีอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Go with Me จะนำเรื่องดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อม อุทยานชาติวนอุทยาน และความงดงามของประเทศไทยมาฝากครับ สวัสดีครับ